ขีดเส้นตาย 30 กย.พื้นที่เป้าหมายยาเสพติดต้องเป็นศูนย์ ประกาศขีดเส้นตาย ยาเสพติดต้องเป็นศูนย์ของนายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดนครราชสีมา กลายเป็นสัญญาณแรงไปสู่ทุกภาคส่วน ในหนึ่งเท่ากับเป็นการปักหมุดว่าปัญหาของยาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องอาศัยความร่วมมือทุกหน่วยงานให้เข้ามาจัดการแก้ปัญหา ตั้งแต่ขั้นแรก ปราบปราม ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องบูรณาการระดมความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส.และหน่วยงานรัฐต่างๆทำการเอ็กซเรย์ในทุกพื้นที่อย่างละเอียด แยกผู้เสพออกมาให้ได้รับการบำบัด และขยายผลจับกุมผู้ขายดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด ขั้นต่อมาคือ รักษา เจ้าหน้าที่ตำรวจกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงกลาโหมต้องเป็นเจ้าภาพหลัก เพื่อนำเข้าสู่การบำบัด ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจะคัดกรองรายชื่อที่ถือว่าเป็นผู้เสพ ดำเนินการตรวจสารเสพติดยืนยันตัวตนว่าเป็นผู้เสพติดจริง ไม่ใช่ผู้ค้านำตัวไปรักษาโดยมีสถานที่บำบัดคือค่ายทหาร เมื่อผ่านการบำบัดแล้วจะเข้าสู่กระบวนการต่อมา คือ ฟื้นฟู ให้สภาพจิตใจของผู้เสพพร้อมเข้าสู่สังคม โดยมีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขสถาบันจิตเวชรับผิดชอบในการดูแล และเพื่อให้เกิดความมั่นใจจึงต้องมีขั้นสุดท้าย คือ การดูแลแบบยั่งยืน ผู้ใหญ่บ้านตำรวจร่วมเป็นพี่เลี้ยงเพื่อหางานฝึกอาชีพ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยจะเข้ามาดูแลขั้นตอนนี้จะมีอสม.เป็นพี่เลี้ยงผู้นำชุมชนเป็นหูเป็นตาไม่ให้บุคคลที่ผ่านการฟื้นฟูจะกลับไปติดยาอีก พร้อมที่จะมาใช้ชีวิตตามปกติ ขณะเดียวกันจะมองแค่มิติในแง่ของผู้เสพ ผู้ค้าไม่ได้นายกรัฐมนตรียังได้เน้นย้ำในส่วนของเยาวชน กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมต้องหามาตรการที่เหมาะสม สอดส่องดูแลอย่าให้ลูกหลานเสพยาเสพติดและให้โรงเรียนปลูกฝังค่านิยม คุณค่าใหม่เด็กและเยาวชนต้องไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด อยากให้สองกระทรวงดังกล่าวกลับมาคิดพิจารณาให้สอดแทรกโทษของยาเสพติดให้เด็กได้รับรู้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดหน้าเสาธงว่าเราจะห่างไกลยาเสพติดและให้ข้อมูลอย่างทั่วถึงรวมถึงเชิงลึก และอีกในหนึ่งคือการกำหนดกรอบประเมินผลใน 3 เดือนกรกฎาคมสิงหาคมไปสิ้นสุดที่เดือนกันยายนเร่งเครื่องระดมทุกภาคส่วนผลักดันให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยนายกรัฐมนตรีขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและผู้ว่าราชการจังหวัดอื่นๆนำโครงการที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านและโครงการปราบปรามยาเสพติดระยะเร่งด่วนที่อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดมาเป็นต้นแบบ เพราะมีการวางโครงสร้างและขั้นตอนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ดีมีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนและขอให้ทุกหน่วยงานร่วมมือกันขจัดยาเสพติดให้หมดไป แม้เรียกกำลังพลทุกภาคส่วนแต่การเดินสายเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการการตอกย้ำการปราบปรามก็เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เพราะสิ่งที่รัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการคือวาระแห่งชาติ ยาเสพติดที่หลายคนอาจมองว่ามันเป็นแค่เรื่องของผู้เสพแต่ความจริงแล้วมันคือภัยร้ายคุกคามอนาคตของพวกเราทุกคนหากคนที่เรารัก คนรู้จักครอบครัวเพื่อนฝูงติดยาเสพติดชีวิตพวกเขาจะเป็นอย่างไร ผลกระทบร้ายแรงยาเสพติดส่งผลเสียต่อผู้เสพทั้งร่างกายจิตใจครอบครัวและสังคมผู้เสพมีโอกาสป่วยเป็นโรคต่างๆเสียชีวิตก่อนวัยอันควรเกิดปัญหาอาชญากรรมเศรษฐกิจตกต่ำสร้างความวุ่นวายในสังคม